กองเทคโนโลยีทำแผนที่ขอนำเสนอแนวทางการปฏิบัติในการขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อใช้ปฏิบัติงานของสำนักงานที่ดิน เป็นการให้ความรู้และชี้แจงความเข้าใจในการขอสร้างระวาง จะมีรายละเอียดอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ เมื่อสำนักงานที่ดินต้องการที่จะขอใช้ระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ หรือระวางรูปถ่ายทางอากาศ ให้ทำหนังสือผ่านจังหวัด โดยจังหวัดเป็นผู้ลงนาม เรียนอธิบดีกรมที่ดิน เพื่อขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ มายังกรมที่ดิน จากนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบคือ กองเทคโนโลยีทำแผนที่ จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูล และจัดสร้างตามระเบียบกรมที่ดิน เมื่อสำนักงานที่ดินได้รับระวางแผนที่แล้ว ให้ทำหนังสือยืนยันการได้รับระวางว่ามีความถูกต้องครบถ้วนแล้ว สำหรับขั้นตอนในการขอสร้างระวาง จะขอนำเสนอเป็นสองประเด็น คือ ประเด็นที่หนึ่ง การขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ และประเด็นที่สอง การขอสร้างระวางรูปถ่ายทางอากาศ โดยการขอสร้างระวางทั้งสองประเด็นนั้น จังหวัดควรระบุรายละเอียดในหนังสือดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์การขอสร้าง สอง หมายเลขระวาง สาม ช่วงเวลาบินถ่าย สี่ มาตราส่วนและประเภทของระวาง เช่น ระวางรูปถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าพัน โดยประมาณ ระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ มาตราส่วน หนึ่งต่อสี่พัน ระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศออโต้สี มาตราส่วน หนึ่งต่อสี่พัน ระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเชิงเลข มาตราส่วน หนึ่งต่อสี่พัน และรายละเอียดสุดท้าย สำนักงานที่ดินควรที่จะระบุประเภทของระวางที่ต้องการ เช่น ต้องการประเภทกระดาษอัดรูป หรือประเภทดิจิทัลไฟล์ ต่อไปเรามาดูแนวทางการปฏิบัติในการขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ และการขอสร้างระวางรูปถ่ายทางอากาศกันดีกว่าค่ะ สำหรับประเด็นแรก แนวทางการปฏิบัติในการขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนั้น กรณีที่ หนึ่ง การขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศขึ้นใหม่ เพื่อใช้ในการรังวัดออกโฉนดที่ดิน ในกรณีนี้ กรมที่ดินจะดำเนินการตรวจสอบและจัดสร้างตามระเบียบกรมที่ดิน ว่าด้วยการสร้างและการใช้ระวางแผนที่ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อบริเวณพื้นที่ที่ขอไม่มีเส้นโครงหมุดหลักฐานเพียงพอ แต่สามารถสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศได้ กรมที่ดินจะจัดสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ขนาด ยี่สิบสี่คูณสามสิบ นิ้ว พร้อมแผนภาพระวาง และระวางแผนที่ฟิล์มโปร่งแสง สำหรับใช้ในการรังวัดออกโฉนดที่ดิน กรณีที่ สอง การขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศทดแทน จะสามารถดำเนินการได้ในสองกรณีคือ กรณีระวางชำรุด หรือระวางสูญหาย ถ้าในกรณีระวางชำรุด ให้จังหวัดส่งหนังสือพร้อมระวางชำรุดคืนกรมที่ดิน เพื่อดำเนินการตรวจสอบและจัดสร้างระวางทดแทนให้ใหม่ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ กรมที่ดินจะส่งหนังสือและระวางที่สร้างทดแทน พร้อมคืนระวางชำรุดที่ประทับตรายกเลิกกลับคืนไปยังจังหวัด หรือหากเป็นกรณีระวางสูญหาย ให้จังหวัดส่งหนังสือพร้อมใบแจ้งความฉบับจริง มายังกรมที่ดิน เพื่อดำเนินการตรวจสอบและจัดสร้างให้ใหม่ทดแทนระวางเดิมที่สูญหาย เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ กรมที่ดินจะส่งหนังสือพร้อมระวางที่สร้างทดแทนกลับคืนไปยังจังหวัด กรณีที่ สาม การขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาออกโฉนดที่ดิน หรือตรวจสอบพิสูจน์สิทธิในที่ดิน ในกรณีนี้ กรมที่ดินจะดำเนินการตรวจสอบและจัดสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบสี่ นิ้ว เพื่อใช้ประกอบพิจารณาออกโฉนดที่ดิน หรือตรวจสอบพิสูจน์สิทธิในที่ดินให้กับจังหวัด กรณีที่ สี่ การขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศในรูปแบบดิจิทัลไฟล์ กรมที่ดินจะดำเนินการตรวจสอบและทำสำเนาระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศในรูปแบบดิจิทัลไฟล์ ลงในสื่อบันทึกข้อมูล พร้อมทั้งทำบันทึกข้อตกลงการใช้ข้อมูลระหว่างกรมที่ดินกับสำนักงานที่ดิน สำหรับแนวทางการปฏิบัติในการขอสร้างระวางรูปถ่ายทางอากาศนั้น กรมที่ดินจะดำเนินการจัดสร้างเฉพาะกรณีการขอสร้างระวางรูปถ่ายทางอากาศ เพื่อทดแทนระวางเดิมที่ชำรุดหรือสูญหายเท่านั้น ซึ่งจะมีรายละเอียดในการขอสร้างเช่นเดียวกับกรณีของการขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อทดแทนระวางเดิมที่ชำรุดหรือสูญหาย การตอบรับและตรวจสอบหลังได้รับระวาง โดยจังหวัดควรระบุรายละเอียดในหนังสือดังต่อไปนี้ กรณีรูปแบบกระดาษ ให้จังหวัดทำหนังสือแจ้งกรมที่ดินในการตรวจสอบระวางแผนที่ว่ามีความถูกต้องครบถ้วนแล้ว แต่หากเป็นกรณีรูปแบบดิจิทัลไฟล์ ให้จังหวัดทำหนังสือแจ้งกรมที่ดินในการตรวจสอบระวางแผนที่ว่ามีความถูกต้องครบถ้วนแล้ว พร้อมทั้งลงนามในบันทึกข้อตกลงการใช้ข้อมูลและส่งคืนกรมที่ดิน เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับแนวทางการปฏิบัติการขอสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อใช้ปฏิบัติงานของสำนักงานที่ดิน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ กองเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน หรือช่องทางอื่นๆได้ทาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ห้า อีเมล หรือ เฟซบุ๊ก ส่วนสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ